ดีตอนเช้าๆ นะครับผม วันนี้ก็ฝนตกแต่เช้ามืดเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อากาศเย็นสบายนะครับผม อาจจะตกหลายวันนะครับ นี่ครับ ท้องฟ้าก็จะมืดครึ้มแบบนี้นะครับผม อันนี้อยู่ในบริเวณบ้านนะครับผม นี่แหละครับ ก็พามาชื่นชมดูนะครับ ต้นไม้รอบๆ บ้านนะครับ นะครับผม ก็จะมีต้นน้อยหน่านะครับ ตอนนี้กำลังติดลูก ลูกโตๆ ทั้งนั้นเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นองุ่นนะครับ นี่ครับ ก็โดนโรคบ้างนะครับ ครับ จะพาดูรอบๆ บ้านนะครับผม ส่วนนี้ก็ดอกกล้วยไม้แวนด้านะครับผม ก็จะนานหน่อยนะครับผม นะครับผม วันนี้ก็ฝนตกนะครับผม ครับผม ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็มาฝากความคิดถึงกับ FC ทุกท่านนะครับผม นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็สวัสดีครับ